โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าข่าวด่วนนะครับสำหรับทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับกับสโมสรนะครับอัลอิติฮัดครับยอดทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียครับล่าสุดครับได้ให้ความสนใจครับเพื่อคว้าตัวนะครับทางด้านของแนวรุกนะครับชาวอียิปต์รายนี้ไปร่วมทีมครับด้วยค่าตัวเป็นหน้าประวัติศาสตร์ครับของลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วยครับเราไปดูดีกว่าครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าล่าสุดนะครับรายงานจากนักข่าวนะครับอย่างด้านลูดี้ครับกาเลตี้ครับผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตครับแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวครับจากรายการทีวีครับอย่างด้านทีวีเดโลสปอร์ตนั่นเองครับออกมาระบุว่านะครับสโมสรอัลอิติฮัดงานนี้เอาจริงนะครับเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครับมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับเพื่อคว้าตัวนะครับแนวรุกชาวอียิปต์นะครับอย่างด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาร่วมทีมให้ได้นั่นเองครับและต้องบอกเลยครับถ้าดีลนี้สำเร็จครับดีลนี้นะครับจะกลายเป็นดีลมหากาพย์ในหน้าประวัติศาสตร์ครับของลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วยนะครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยนะว่าค่าตัวนะครับที่อัลอิติฮัดนะครับจะยื่นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับและสัญญาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับใกล้จะหมดกับสโมสรต้นสังกัดกับลิเวอร์พูลแล้วด้วยนะครับซึ่งถ้าหากนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับข้อเสนอนะครับมันจะกลายเป็นดีลที่มากที่สุดครับในหน้าประวัติศาสตร์ของลีกซาอุดิอาระเบียครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลครับได้ปฏิเสธนะครับข้อเสนอนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับก็จะอยู่ในถิ่นนะครับแอนฟิลด์ครับอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองครับเท่ากับว่านะครับก็เตรียมนับเขาดาวนะครับการจากไปของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับโอ้โหก็เขาเนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วด้วยนะครับหลายๆสื่อนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมารายงานนะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยมีสิทธิ์นะครับที่จะไปปิดฉากนะครับในการค้าแข้งของเขาเนี่ยในลีกซาอุดิอาระเบียครับคงไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกครับจนแขวนสตั๊ดแน่นอนครับยังไงก็ถือว่าเป็นแนวรุกนะครับเป็นลูกรักครับของแฟนบอลหงแดงนะครับหรือว่าเดอะค็อปนั่นเองครับโอ้โหก็ต้องติดตามมันต่อต่อไปครับว่าทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับหรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะตอบรับข้อเสนอครับของสโมสรอัลอิติฮัดหรือเปล่าครับยังไงก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นดีลมหากาพย์ครับดีลหนึ่งครับอ่าเป็นความเคลื่อนไหวครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับแล้วเพื่อนครับมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับดีลนี้นะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยจะตอบนะครับข้อเสนอนะครับตอบรับข้อเสนอหรือว่าปฏิเสธข้อเสนอนี้ครับยังไงก็ส่งหัวใจครับส่งคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับมีข่าวสารดีๆครับเกี่ยวกับวงการลูกหนังครับจะมารายงานให้ทราบสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละกันครับ